สุดๆ เพียวผง หมดปัญหาค่าปุ๋ยค่ายา ตัวเดียวโดน ตัวเดียวอยู่
สวัสดีครับ รอบรู้ข่าวเกษตรกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับ แต่วันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของเกษตรโดยตรงนะฮะแต่เป็นเรื่องสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมนี่โอ้โหอยู่รอบตัวเราเลยนะครับ ถ้าเราไม่ดูแลเขาวันหนึ่งธรรมชาติก็กลับมาทำร้ายกลับมาลงโทษเรา อย่างที่หลายต่อหลายครั้งที่เราเห็นในข่าวที่ผ่านมานะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม แต่ไม่ใช่ในไทยเป็นที่ประเทศสวีเดนนะครับคุณผู้ชมรู้หรือเปล่าครับว่าในขณะที่ปัญหาขยะบ้านเราเนี่ยมันล้นประเทศเนี่ยที่สวีเดนกลับกลายเป็นประเทศที่ต้องการขยะต้องนำเข้าขยะจากต่างประเทศ เขาเอาเข้าไปเพื่อไปผลิตไฟฟ้า เพื่อไปผลิตเป็นแหล่งพลังงานนะครับ ตอนนี้เนี่ยต้องนำเข้าขยะจากนอร์เวย์จากหลาย ๆ ประเทศในยุโรปปีหนึ่งกว่า 800,000 ตันทีเดียวนะครับเพื่อนำมาผลิตกระแสไฟฟ้า ซึ่งขยะในสวีเดนเนี่ยสามารถให้ความอบอุ่นกับบ้านเรือนได้มากถึง 810,000 หลังเลยนะฮะ แล้วก็ป้อนพลังงานไฟฟ้าได้มากกว่า 250,000 หลัง แล้วก็ดูจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อย ๆ แล้วนะครับ คือเราย้อนกลับไปตั้งแต่ประมาณสัก 60 ปีที่แล้วปี 1940 สวีเดนเนี่ยเป็นประเทศแรกเลยนะฮะ ประเทศเล็ก ๆ ที่มีคนแค่ 9 ล้านคนน้อยกว่ากรุงเทพเราอีกนะครับ เป็นประเทศแรกเลยที่คิดค้นการรีไซเคิลนำขยะกลับมาใช้ใหม่ ในขณะที่ประเทศอื่นๆยังไม่สนใจ เขาพัฒนาการคัดแยกขยะ การ reuse ขยะ จนตอนนี้เนี่ยกลายเป็นแหล่งพลังงานทดแทนที่แทบจะไม่ก่อให้เกิดมลพิษใด ๆ เลยก็ว่าได้นะครับ และประชากรสวีเดนก็ยอดเยี่ยมด้วยคือ 9 ล้านคนของเขาตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมและให้ความร่วมมือกับกฎหมายที่เข้มงวดนี้อย่างแท้จริงในการเก็บในการแยกในการนำกลับไปใช้ใหม่ บ้านเรามีถังแยกขยะ แต่สุดท้ายตอนเก็บขยะ เราแยก 3-4 ถังแล้วเราเทรวมกันหมด สุดท้ายไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยนะฮะ แต่สวีเดนนี้เนี่ยขยะเกือบทั้งหมดนำกลับไปใช้ใหม่ได้ มีแค่ 4% เท่านั้นที่ต้องทิ้ง ในขณะที่ประเทศผู้นำอย่างสหรัฐอเมริกา มีขยะมากถึง 63% ที่ไม่ได้นำกลับไปใช้ใหม่ต้องเอาไปถมที่นะครับ แล้วก็โรงงานนำขยะมาผลิตกระแสไฟฟ้าในสวีเดนเนี่ยต้องการขยะ 2 ล้านตันในแต่ละปีนะฮะ ตอนนี้ก็เลยไม่มีขยะมากพอสำหรับการใช้งาน ต้องนำเข้าขยะจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ นี่ถือว่าเป็นเรื่องดีๆ ในโลกใบนี้ที่คนในประเทศเขาตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมและหันมาร่วมมือกันคนละไม้คนละมือ และทำให้ประเทศเนี่ยกลายเป็นประเทศที่น่าอยู่ได้จริง ๆ ประเทศไทยเราก็น่าเอาเป็นแบบอย่าง เริ่มจากตัวคุณเองก่อนได้เลยครับ สวัสดีครับ
สุดๆ เพียวผง หมดปัญหาค่าปุ๋ยค่ายา ตัวเดียวโดน ตัวเดียวอยู่